DMCR Daily เสียงสื่อสารบ้านทอชอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองค่ะ ก็เช่นเคยนะคะ กับรายการเสียงสื่อสารบ้านทช แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง เก้านาฬิกาโดยประมาณนั่นเอง เราก็จะมีข่าวสารมาประชาสัมพันธ์ในช่วงเช้าๆอย่างนี้นะคะ เอาไปว่ากันที่เมื่อวานนี้นะคะ ก็ได้ มีการประชุมเตรียมรับมือป้องกันและก็เฝ้าระวังภัยจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นั่นเอง เอ่อ โดยทางกรมนะคะ ก็ได้จัดประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการศูนย์ป้องกันและเฝ้าระวังภัยจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นั่นเอง โดยมีท่านอธิบดีโสพลทองดีนะคะ เป็นประธานในการนี้มีท่านรองอธิบดีทั้งสองท่านนะคะ ท่านปิ่นศักดิ์สุรัสวดี แล้วก็ท่านวิทยาหงเวียงจันทร์นะคะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและก็เจ้าหน้าที่กรมของกรมนะคะ ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมหารือกัน ที่ห้องประชุมลำแผนชั้นเก้านั่นเองทั้งนี้ก็เพื่อร่วมกันพิจารณามาตรการและก็แนวทางในการปฏิบัติราชการให้มีความเหมาะสมกับสถานการณ์ดังกล่าวนะคะ ประกอบด้วย มาตรการการให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานที่บ้านนะคะ ไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงานนั่นเอง รวมถึงการ ให้มีการจัดการประชุมแบบออนไลน์ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นั้นกรมก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์ป้องกันและเฝ้าระวังภัยจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพื่อ เตรียมที่จะรับมือกับสถานการณ์ แล้วก็หยุดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของบุคลากร และก็เจ้าหน้าที่ในสังกัดนั่นเองค่ะ สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สามนะคะ ก็ได้จัดโครงการฝึกอบรมกู้ชีพฉุกเฉินสำหรับเจ้าหน้าที่กรมผู้ปฏิบัติงานภาคสนามนะคะ ทั้งทางบกและก็ทางทะเลนั่นเอง ที่ศูนย์ห้องประชุมศูนย์ฝึกอบรมที่สามชะอำ โดยมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลชะอำนะคะ มาเป็นวิทยากรในการฝึกอบรมกู้ชีพฉุกเฉิน โครงการนี้นะคะ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อการฝึกทักษะการช่วยเหลือการ ทางการแพทย์นั่นเอง กรณีพบผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บทันทีทันใด ประกอบด้วยการใช้ทักษะความรู้เฉพาะทางนะคะ หรือว่าการตัดสินใจที่เหมาะสมกับสถานการณ์ฉุกเฉิน ในการช่วยเหลืออาจจะเป็นเพียงอุปกรณ์เท่าที่หาได้ในขณะนั้น เพื่อประคับประคองอาการของผู้ป่วยนั่นเอง จนกว่าจะได้รับการรักษาจากบุคลากรทางการแพทย์ หรือก่อนที่จะถูกนำส่งตัวเพื่อเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล เบื้องต้นนั่นเองนะคะ โดย มีการฝึกประเมินสถานการณ์ความปลอดภัยของผู้บาดเจ็บ และก็การเคลื่อนย้ายและการปฐมพยาบาลผู้ป่วยในภาวะฉุกเฉินนะคะ การช่วยเหลือผู้ป่วยกระดูกหักด้วย การช่วยเหลือผู้ป่วยจมน้ำ การช่วยเหลือผู้ป่วยไฟฟ้าช็อต ก็จะมีการทำ ซี พี อาร์ ด้วยนะคะ แล้วก็ฝึกการใช้อุปกรณ์การปฐมพยาบาลเบื้องต้นอื่นๆอีก รวมถึงการให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกัน การดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยนะคะ ที่ศูนย์บริหารจัดการทรัพยากรป่าชายเลนจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ สำนักงาน ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สามก็ได้ร่วมกิจกรรมปลูกป่าชายเลนอย่างมีส่วนร่วม แล้วก็ปลูกต้นโกงกางใบใหญ่จำนวน เจ็ดร้อย ต้นในพื้นที่ หนึ่ง ไร่ด้วยกันนะคะ เพื่ออนุรักษ์และก็ฟื้นฟูทรัพยากรป่าชายเลนในพื้นที่ให้มีความอุดมสมบูรณ์ยังเป็นการปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมป่าชายเลนให้ประชาชนนั้นได้ตระหนักดูแลและก็รักษาให้คงความอุดมสมบูรณ์และก็ยั่งยืนต่อไปที่ ในพื้นที่อนุรักษ์ป่าชายเลนของหมู่ที่สิบ ตำบลบางแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองค่ะ แล้วก็ ทางศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยฝั่งตะวันออกและศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตอนบนฝั่งตะวันออกนะคะ ก็ได้ ร่วมการถ่ายทำวิดีโอซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่าง ยูเนป นะคะ และก็บริษัท ซานริโอ ประเทศญี่ปุ่น โดยภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ที่จะมีการถ่ายทำนี้ก็จะใช้ตัวการ์ตูน Hello Kitty นะคะ ซึ่งก็เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกอยู่แล้ว มาเป็นผู้ถ่ายทอดผ่านวิดีโอสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนในหัวข้อ Hello Kitty Promotion of the เอส ดี จี สิบสี่ นั่นเองนะคะ ที่เกาะเต่าสุราษฎร์ธานี โดยการถ่ายวิดีโอครั้งนี้นะคะ ก็ได้เน้นเกี่ยวกับข้อปฏิบัติของโครงการ Green Fin นั่นเอง ที่มีวัตถุประสงค์ในการสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการ ร้านดำน้ำนะคะ ให้ดำเนินธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อาช่วยเฝ้าระวังตรวจสอบสภาพแนวปะการังนะคะ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ทรัพยากรปะการังนั่นเองค่ะ จากพิษโควิดนะคะ อุทยานประกาศปิดการท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติ แล้วก็วนอุทยานแห่งชาติทั้งหมดนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา พร้อมให้คืนเงินและก็ขอเลื่อนกรณีจ่ายเงินจองที่พักได้ โดยที่เพจสำนักอุทยานแห่งชาติ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ ก็ได้มี ประกาศปิดการท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติและวนอุทยานทุกแห่งนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะมีการประกาศยกเลิกนะคะ ส่วนกรณีการขอคืนเงินขอเลื่อนการจองที่พักนั้นนะคะ หากนักท่องเที่ยวทำการจองในเว็บไซต์ก็สามารถขอคืนเงิน หรือขอเลื่อนภายในเว็บไซต์ได้เลยโดยให้แนบหลักฐานการชำระเงินที่ชัดเจน แล้วก็หน้าสมุดบัญชีที่มีชื่อตรงกับผู้จองนะคะ สอบถามเพิ่มเติมหรือว่าติดต่อที่ฝ่ายที่พักและบริการได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด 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 ต่อ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก นะคะ หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า หก สอง ศูนย์ เจ็ด หก ศูนย์ นะคะ ซึ่ง ทางโฆษกกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็บอกว่าเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้เองนะคะนาย นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ประชุมเกี่ยวกับสถานการณ์ไวรัสโคโรนานั่นเอง แล้วก็มีแนวคิดในเรื่องของการให้ปิดอุทยานแห่งชาติเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ แล้วก็นักท่องเที่ยวจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนะคะภาพรวมแม้จะกระทบต่อรายได้จากการท่องเที่ยวอาจจะลดลงไปบ้างนะคะ แต่ก็ต้องเอ่อเข้มงวด ในถึงเกี่ยวกับมาตรการป้องกันการระบาดของเชื้อไวรัสด้วยนะคะ เพราะทั้ง ปัจจัยท่องเที่ยวผู้ประกอบการด้วยเบื้องต้นคงจะต้องงดการท่องเที่ยวออกไปก่อนนั่นเอง อ่าเช้านี้ไปปิดท้ายกันที่ เรื่องไม่สู้ดีนักนะคะ ก็ได้มีการไปจับกลุ่มหนุ่มใหญ่ตุ๋นเหยื่อฝากเข้าทำงานราชการ ซึ่งก็มีผู้เสียหายนะคะ สูญเงินกว่า หกแสน บาทด้วยกัน ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็ได้แถลงผลการจับกุมนายอิทธิฉิมเนยอายุ สี่สิบแปด ปี เป็นชาวจังหวัดนครปฐมนะคะ ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาพร้อมของกลางบัตรเลียนแบบข้าราชการจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ ก็สืบเนื่องมาจากว่ามีผู้เสียหายได้ร้องเรียนไปยังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผ่านระบบรับเรื่องร้องเรียนทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ ว่ามีคนร้ายใช้ Facebook ที่ชื่อเบิร์ดนครนะคะ แล้วก็ Facebook อื่นๆอีกจำนวนหลายชื่อด้วยกันได้โพสต์ข้อความลงไปในกลุ่มหางานราชบุรี รับสมัครงานราชบุรีได้งานก่อนใครนั่นเอง โดยระบุว่า ประกาศรับสมัครบุคลากรเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบรีสอร์ทหรือสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละจังหวัดของหน่วยงานสิ่งแวดล้อม แล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ยัง เอ่อ ได้มีการ เอารูปตราสัญลักษณ์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาเป็นรูปของโปรไฟล์ใน ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะคะ ก็ทางปทส.เขาบอกว่าเป็นข้อความเท็จและก็ข่าวปลอมนะคะ ไม่มีการรับสมัครงานใดๆทั้งสิ้น เมื่อผู้เสีย ก็ได้มีผู้เสียหายนะคะ ได้หลงเชื่อ ในการ ประชาสัมพันธ์ผ่าน เฟซบุ๊ก ของเขานะคะ ก็ได้มีการโทรศัพท์หรือส่งข้อความเข้าไปติดต่อพูดคุยกับคนร้าย ซึ่งก็ได้มีการหลอกลวงเหยื่อให้โอนเงินว่าเป็นค่าสมัครงาน จนทำให้ผู้ มีผู้หลงเชื่อนะคะ แล้วก็โอนเงินให้กับคนร้ายไม่ต่ำกว่า สามสิบ รายด้วยกัน มูลค่าความเสียหายรวมแล้วก็ ประมาณ หกแสน กว่าบาทด้วยกันนะคะ เบื้องต้นก็ได้มีการแจ้งข้อหาใช้เครื่องหมายราชการโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบเครื่องหมายราชการพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก นั่นเอง โดยหลอกลวงเป็นบุคคลอื่นนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นนะคะ ปลอมทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการใดที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั่นเอง นั่นเองนะคะ แล้วก็จากการตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาก็พบว่ามีหมายจับศาลแขวงนครปฐมด้วยในข้อหาฉ้อโกง จึงได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปนั่นเองนะคะ ก็สรุปว่าเป็นข่าวปลอมไม่มีการรับสมัครงานใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ หากมีหรือว่าพบเห็นการแอบอ้างแบบนี้ก็ให้ตรวจสอบความถูกต้องก่อนนะคะ ก่อนที่จะ นำไปสู่ การออกเงิน โอนเงินต่างๆนานานะคะแล้วก็การแอบอ้างแบบนี้นะคะ ไม่มีนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนั้นตรวจสอบข้อความหรือว่าตรวจสอบไปยังหน่วยงานต้นสังกัดกันอีกทีนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายตามมานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ เดี๋ยวมาต่อกันช่วงหน้าค่ะ
DMCR Daily เสียงสื่อสารบ้านคอชอ
มาว่ากันต่อที่มาตรการต่างๆนานานะคะ ที่ทางรัฐบาลนั้นได้ออกมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาหรือว่าเยียวยาให้กับใน ผู้ประกอบการหรือว่าประชาชนทั่วไปนะคะ ที่ อยู่ในช่วงเชื้อไวรัสระบาดในช่วงนี้นั่นเองนะคะ โดยปลัดกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้มีการเปิดเผยนะคะ ว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้กระทรวงการคลังก็ได้มีการเสนอมาตรการเพื่อช่วยเหลือประชาชนรายย่อยทั่วไปนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ โดยในส่วนของผู้ว่า ผู้ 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 ผู้ว่างงานนะคะ จากคำสั่งปิดสถานที่ของกรุงเทพมหานครและก็จังหวัดอื่นๆ หากผู้ว่างงานอยู่ในระบบประกันสังคม ทางสำนักงานประกันสังคมก็จะเป็นผู้ดูแล แต่หากไม่อยู่ในระบบประกันสังคม ทางกระทรวงการคลังจะเข้าไปดูแล ขณะที่แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังก็เปิดเผยว่า ฐานเศรษฐกิจ กระทรวงการคลังก็จะขอให้ที่ประชุมครม.อนุมัติงบกลางนะคะ รายงานรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สองหมื่น ล้านบาทนั่นเองเพื่อเป็นการ เป็นค่าใช้จ่ายนะคะในการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ว่างงานจากคำสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวของกรุงเทพมหานครนั่นเอง แล้วก็จังหวัดอื่นๆ ซึ่งก็คาดว่าจะมีจำนวนประมาณ ห้า ล้านคนนะคะ โดยผู้ว่างงานเหล่านี้ก็จะได้รับการแจกเงินค่า คนละ สองพัน บาทนั่นเองต่อเดือนเป็นระยะเวลา สอง เดือน รวม ก็จะได้รับคนละ สี่พัน บาทนะคะ ทางประกันสังคมก็พร้อมที่จะชดเชยผู้ตกงานนะคะมากกว่า เจ็ดถึงห้า เจ็ดจุดห้า พันบาทนะคะ ทางผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานก็บอกว่าตามที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด คณะกรรมการประกันสังคมนะคะก็ได้มีมติให้มีการจ่ายเงินค่าชดเชยให้ลูกจ้างจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง แต่ไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะเป็นระยะเวลา สอง เดือนนั้น ทางผู้บริหารยังมีความเป็นกังวลอยู่นะคะว่าเงินจำนวนนี้จะเพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตหรือไม่จึงอาจจะมีการพิจารณาพิจารณาให้เพิ่มมากกว่านี้ต่อไปหรือเปล่านั่นเองนะคะจะมีการหารือกันอีกครั้งก่อนเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวัน วัน วันเอ่อวันนี้นั่นเองนะคะซึ่งการลงทะเบียนว่างงานในกรณีดังกล่าวก็สามารถดำเนินการได้ทางเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมนะคะเหมือนกับการลงทะเบียนว่างงานปกติหรือว่าอื่นๆนะคะนอกจากนี้สิ่งที่ประชาชนมีความเข้าใจผิดและก็สงสัยกรณีบอร์ดสำนักงานประกันสังคมมีมติเพิ่มอัตราการจ่ายเงินค่าชดเชยการขาดรายได้กรณีว่างงานสองกรณีก็คือ หนึ่ง ผู้ประกันตนลาออกรับเงินกรณีว่างงาน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างไม่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง ผู้ประกันตนถูกเลิกจ้างรับเงินกรณีว่างงาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างไม่เกิน สองร้อยบาท อ่า สองร้อย วันนะคะ มติ อ่า ส่วนนี้นะคะสำหรับกรณีที่ไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์โรคไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเอง ส่วนทางคปภ.หรือว่าคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะคะ ก็ จะมีการ ชงให้ทางรัฐบาลนะคะทำประกันโควิด สิบเก้า ให้คนจนฟรี สิบสี่ ล้านคน เรื่องนี้ก็ได้รับการเปิดเผยจากทางเลขาธิการคณะกรรมการกำกับการส่งเสริมการป้อง เอ่อ ประกอบธุรกิจประกันภัยนะคะ หรือว่าคปค คปภ.นั่นเองบอกว่าทางคปภ.ได้นำเสนอแผนการจัดทำประกันภัยโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสี่จุดหก ล้านคนนะคะ ให้กระทรวงการคลังนั้นพิจารณาเรียบร้อยแล้วตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการดูแลสุขภาพและก็ลดผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสให้กับประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อยให้ได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดนั่นเอง ทั้งนี้แผนประกันโควิดที่เสนอไปนะคะ ทางรัฐบาลก็จะเป็นผู้รับผิดชอบเบี้ยประกันภัยให้ทั้งหมดโดยใช้งบประมาณกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทนั่นเอง ซึ่งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องจ่ายเลย โดยคิดค่าเบี้ยคนละ เก้าสิบเก้า บาท ระยะเวลาประกัน หนึ่ง ปี ให้ความคุ้มครองกรณีเจ็บป่วยโดยภาวะโคม่าหรือโรคร้ายแรงที่จะเกิดจากการติดเชื้อไวรัสโควิดได้รับการคุ้มครองคนละ หนึ่งแสน บาท อีกทั้งยังได้รับค่าชดเชยรายวันระหว่างการรักษาตัวอีกวันละ สามร้อย บาทนะคะ สูงสุดนาน สามสิบ วันรวมไม่เกิน เก้าพัน บาท ขั้นตอนหลังจากนี้นะคะ ต้องรอกระทรวงการคลังพิจารณารายละเอียดของกรมธรรม์ประกันภัยโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ ว่าจะมีความเหมาะสมหรือไม่ นอกจากนี้ทางคปภ.เองก็ได้เพิ่มการกำกับดูแลอย่างเข้มงวด เพื่อคุ้มครองผู้เอาประกันภัยนะคะ ให้ได้รับการคุ้มครองจาก ไวรัสโควิดอย่างเป็นธรรมด้วย โดยเพิ่มเติมเงื่อนไขในกรมธรรม์ประกันภัยนะคะ เพื่อป้องกันการปฏิเสธจ่ายค่าคุ้มครองแก่ผู้ซื้อประกัน หากสถานการณ์การแพร่เชื้อนั้นมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง จากสถานการณ์การแพร่ระบาดนะคะ ก็ ถือได้ว่า พวกน้ำยาฆ่าเชื้อหรือว่าแอลกอฮอล์นะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเลยทีเดียวค่ะ แต่ก็มีพวก เอ่อที่ หาผลประโยชน์จากความเดือดร้อนของประชาชนนะคะ เอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคอยู่นะคะ จากความต้องการป้องกันและก็ดูแลตัวเองของประชาชน จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ได้รับเรื่องร้องเรียนนะคะ จาก พี่น้องประชาชนผ่านทางเพจ Facebook อ้นทิพานันท์สิริชนะนะคะ ว่าได้รับการ ได้รับความเดือดร้อนจากการถูกหลอกขายแอลกอฮอล์ปลอมนั่นเอง ซึ่งเมื่อนำไปใช้ทำความสะอาดร่างกาย และอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านหรือว่าสำนักงาน รวมทั้งไปทำเจลแอลกอฮอล์แล้วปรากฏว่ามีอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเดิน และก็ยังมีปัญหาต่อระบบทางเดินหายใจ จนต้องไปพบแพทย์หลายรายแล้วนะคะ ปัญหาจากการ ที่มีกลุ่มมิจฉาชีพนำแอลกอฮอล์ที่ผิดประเภทมาหลอกขายให้กับประชาชน โดยได้นำส่วนผสมของแอลกอฮอล์ชนิดที่เรียกว่าเมทิลแอลกอฮอล์นะคะ ที่เป็นผลพลอยได้มาจากกระบวนการกลั่นปิโตรเลียปิโตรเคมีนั่นเองนะคะ ซึ่งก็นิยมใช้ในอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ เช่นสีทาไม้ น้ำมันเคลือบเงา ยาลอกสี ซึ่งก็เป็นพิษต่อร่างกายเมื่อประชาชนนำแอลกอฮอล์ดังกล่าวมาฉีดพ่นที่มือนะคะ ก็จะทำให้มีกลิ่นฉุนนั่นเอง เมื่อล้างอุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านแล้วดูดซึมเข้าสู่ผิวหนังหรือสูดดมเข้าไปก็จะทำให้เกิดอาการระคายเคืองต่อระบบทางเดินหายใจ หลอดลมอักเสบ เยื่อบุตาอักเสบ ปวดท้อง ปวดหัว เวียนศีรษะ อาเจียน แล้วก็หากเผลอดื่มหรือว่าเอามือเข้าไป ที่ปากนะคะ ก็จะทำให้สะสมในร่างกายมากๆ ก็จะทำให้ปฏิกิริยาในร่างกาย ทำให้มีอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเดิน เห็นภาพไม่ชัด หรือรุนแรงถึงขั้นตาบอดได้ แล้วก็อาจจะทำให้ไตอักเสบกล้ามเนื้อ ตับ นั้นตายได้นะคะ หรือว่าโลหิตที่เป็นพิษอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตเลยทีเดียวค่ะ ก็ขอเตือนไปยังมิจฉาชีพที่ ชอบแสวงหาผลประโยชน์นะคะ จากความเดือดร้อน หรือว่าซ้ำเติมความเดือดร้อนของประชาชน หลอกขายสินค้าปลอมนั้นเป็นความผิดทางอาญานะคะ ฐานฉ้อโกงประชาชนก็จะมีโทษจำคุกถึงตั้งแต่ หก เดือนนะคะ ไปจนถึง เจ็ด ปี หรือปรับตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ หากประชาชนพบเห็นการกระทำความผิดข้างต้น ก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทันทีนะคะ เพื่อที่จะช่วยกันสอดส่องดูแลในยามวิกฤตเช่นนี้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้มิจฉาชีพทำร้ายเราและก็สังคมเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง กรมอนามัยนะคะ แนะนำ <coughs> ว่าช่วงนี้นะคะ ก็ให้ประชาชนนั้นชะลอการขูดหินปูน อุดฟัน ผ่าฟันคุดนะคะ ในช่วงนี้เพราะว่าเสี่ยงการแพร่โรคจากน้ำลาย ก็อาจจะทำให้ได้รับการปนเปื้อนของเชื้อไวรัสโควิดนะคะ แต่หากมีอาการปวดก็ยังพบทันตแพทย์ได้ตามปกติ ย้ำบอกว่าให้ดูแลสุขภาพช่องปากด้วยหลัก สอง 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 ด้วย ซึ่งอธิบดีกรม อนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้เปิดเผยว่าสถานการณ์การระบาดของเอ่อโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในประเทศไทยยังคงต้องมีมาตรการ คุมเข้มการคัดกรองนั่นเอง เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งสื่อสารความรู้ความเข้าใจให้ประชาชนมีพฤติกรรม สุขภาพที่เหมาะสมด้วยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้สถานการณ์ประกอบสถานประกอบการต่างๆนะคะ ป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเข้มข้นที่สุดนะคะ แม้กระทั่งคลินิกทันตกรรม ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ประกอบการที่มีโอกาสเสี่ยงแพร่เชื้อโรค จากน้ำลายสูงนะคะ ซึ่งก็อาจจะปนเปื้อนเชื้อ เชื้อโรคนะคะ เชื้อ เชื้อโรค เชื้อติดเชื้อโรคไวรัสโคโรนา จึงขอให้ประชาชนนั้นหลีกเลี่ยงการทำฟันที่ยังไม่มีอาการ เช่น ขูดหินปูน อุดฟัน ผ่าฟันคุด ทำฟันปลอม ควรรอให้พ้นระยะระบาดของโรคไปก่อนนะคะ หากมีอาการฉุกเฉิน เช่น ปวดฟัน ปวดเหงือก เหงือกบวม เป็นหนอง โรค หรือได้รับอุบัติเหตุฟันหักนะคะ ก็สามารถพบทันตแพทย์ได้ที่สถานพยาบาลใกล้บ้านได้ตามปกตินะคะ ทางผู้อำนวยการ สำนักทันตกรรมสาธารณสุขก็บอกว่าเพื่อหลีกเลี่ยงการไปโรงพยาบาลหรือคลินิกทำฟันในช่วงนี้ประชาชนทุกกลุ่มวัยนะคะ ก็ควรดูแลสุขภาพช่องปากให้สะอาดด้วยหลัก สองสองสอง นั่นเองก็คือ แปรงฟันด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์อย่างน้อยวันละสองครั้งนะคะ เช้าแล้วก็ก่อนนอน ด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์นานอย่างอย่างน้อยสองนาที แล้วก็ภายในสองชั่วโมงหลังแปรงฟันควรหลีกเลี่ยงอาหารและก็เครื่องเครื่องดื่มนะคะ ใช้อุปกรณ์เสริมทำความสะอาดซอกฟัน เช่น ไหมขัดฟัน หรือแปรงซอกฟันนั่นเอง ล้างแปรงสีฟันให้สะอาดหลังการใช้งาน ไม่ควรเก็บแปรงสีฟันใกล้กันจนหัวแปรงสัมผัสกับแปรงสีฟันของคนอื่นนะคะ เพื่อป้องกันการถ่ายเทเชื้อโรค ลดการรับประทานของหวาน เน้นการรับประทานผักและก็ผลไม้เพื่อป้องกันฟันผุ หากสุขภาพช่องปากดีก็จะไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลนะคะ ก็จะช่วยในการลดความเสี่ยงของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ด้วยอีกทางหนึ่งนะคะ เพราะช่วงนี้ก็จะมีการคุมเข้มเรื่อยๆ แล้วก็ยังมีสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวันเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ ดูแลตัวเองด้วย แล้วก็คนรอบข้างด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ เจ็บป่วยในยามที่วิกฤตเช่นนี้นะคะ มาปิดท้ายกันที่ ข้อควรปฏิบัติหรือข้อควรระวังนะคะ ที่กลุ่มตรวจสอบภายในนั้นมักจะตรวจพบบ่อยๆ เกี่ยวกับ การเบิกค่าใช้จ่ายต่างๆ ในการปฏิบัติราชการมาแนะนำกันนะคะ สำหรับเช้านี้ก็มาว่ากันด้วยเรื่อง แบบที่เกี่ยวกับสัญญาการยืมเงินนั่นเองนะคะ ก็จะ มีการยืมเงินได้นะคะ ก็จะมีสัญญาการยืมเงินแนบไปด้วยนะคะ หรือว่าแบบ แปดห้าศูนย์ศูนย์ นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของข้อระวังนะคะที่ควรจะมีให้ครบนะคะในแบบสัญญายืมเงินก็จะเป็นการระบุวันครบกำหนดส่งหลักฐานการจ่ายและการ และเงินเหลือจ่ายนะคะที่ยืมไปภายในกำหนดระยะเวลาแล้วก็ให้ระบุรายการส่งคืนเงินยืมทุกครั้งที่มีการรับใบสำคัญแล้วก็เงินคืนให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ให้ลงลายมือชื่อผู้อนุมัติและก็วันที่อนุมัติด้วยนะคะให้ชัดเจนนั่นเองเพื่อที่จะไม่ให้ ขาดตกบกพร่องไม่ให้ผิดไปตามระเบียบนะคะให้มีความชัดเจนเกี่ยวกับวันและเวลาการรับการจ่ายที่ เป็นไปตาม ข้อตรวจสอบของทาง กลุ่มตรวจสอบภายในนั่นเองนะคะยังไงก็ฝากให้ตรวจสอบกันให้เรียบร้อยครบถ้วนก่อนที่จะส่งเบิกค่าใช้จ่ายกันด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตามมาภายหลังนั่นเองและท้ายที่สุดของเช้านี้กับแผนการสร้างความผาสุกและก็ความ พึงพอใจของบุคลากรในองค์กรกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคะเราสามารถนั้นสร้างเราสามารถที่จะสร้างได้ด้วยตัวของเราเองนะคะภายในหน่วยงานโดย เกิดจาก ความผาสุกที่ว่านะคะก็เกิดจากหลายๆปัจจัยด้วยกันแล้วก็ปัจจัยที่เราจะว่ากันในเช้านี้ก็คือ เอ่อ เป็นด้านความก้าวหน้าในสายอาชีพนั่นเองนะคะ ซึ่งปัจจัยที่ว่านะคะก็ ที่จะนำพาไปสู่กิจกรรมของหน่วยงานที่จะต้องดำเนินการนั้นก็จะ เป็นในเรื่องของ หนึ่งเลยก็คือกำหนดให้หน่วยงานแจ้งเวียนแผนเส้นทางความก้าวหน้าในสายอาชีพของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งให้บุคลากรในสังกัดได้รับทราบทั่วกัน สอง กำหนดให้หน่วยงานจัดส่งบุคลากรในสังกัดเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาและเตรียมความพร้อมของบุคลากรที่จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงขึ้นนะคะ สาม กำหนดให้หน่วยงานพิจารณาการมอบหมายงานนะคะที่มีความสำคัญให้บุคลากรที่มีความตั้งใจในการทำงาน เพื่อเป็นการส่งเสริมและก็เตรียมความพร้อมที่จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือกำหนดให้หน่วยงานแจ้งเวียนหลักเกณฑ์แนวทางระเบียบที่จะ เกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรบุคคลก็อย่างเช่นหลักเกณฑ์การประเมินค่า ค่างานนะคะหลักเกณฑ์การปรับปรุงตำแหน่งหลักเกณฑ์การประเมินผลงานที่บุคลากรในสังกัดให้ได้รับทราบโดยทั่วกันนั่นเองนะคะเพื่อที่จะร่วมกันปฏิบัติไปเพื่อให้เกิด หรือว่าส่งผลให้เกิดความผาสุกและก็ความพึงพอใจของบุคลากรของกรมนั่นเองค่ะเอาละค่ะนี่ก็คือทั้งหมดในเช้านี้ที่นำมาประชาสัมพันธ์ให้รับทราบกันนะคะขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะที่ติดตามรับฟัง รายการตั้งแต่ต้นมานะคะสำหรับเช้านี้ดิฉันแล้วก็ทีมงานเสียงสื่อสารบ้านทชก็ต้องขอเวลา ขอลาไปแต่เพียงเวลาเท่านี้นะคะพบกันใหม่เช้าวันพรุ่งนี้สำหรับเช้าวันนี้สวัสดีค่ะ